คือคิดว่า Halloween สามสิบ วันน่าจะไม่ทันก็เลยจะย่อยทุกตัวนะคะ กลายเป็นคลิปสั้นทั้งหมด สามสิบ คลิป อันนี้ก็เริ่มจากวันแรกเลยเป็นตัวปราสาทผีสิงใช่ไหม แต่ว่าเราจะดีไซน์ออกมาในรูปแบบมินิมอลซึ่งอ้างอิงกับในไลฟ์เดิมนั่นแหละ คือให้มันดูน่ารักมากขึ้น หรือนะคะ ให้มันดูวาดง่ายมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ตัดเส้นกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดตรงกลางนิดนึงนะคะ แล้วก็เลือก layer ใหม่ขึ้นมานะคะ วางไว้ด้านล่าง แล้วก็ตั้ง reference ที่ layer เส้น ลงสีที่ layer ด้านล่างค่ะ จิ้มเป็น color drop แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เวลาที่เราจะลงสีซ้ำใช่ปะ จินก็แยก layer นะ ระหว่างสีเหลืองแดงฟ้านะคะ นี่แบบนี้เลยทุกคน น่ารักใช่ไหมอะ กรึบกันนะคะ แล้วก็ clipping mask ลงมานะคะ ทำเป็น soft light เพื่อทำแสงกับเงาเนาะ พอแสงกับเงาเสร็จอะมันก็จะดูตะมุยมากขึ้น เป็นยังไงล่ะทุกคนลองไปฝึกวาดในฉบับง่ายๆ ลงสีง่ายๆกันดูนะคะ
สนใจคอร์สสอนใช้ Procreate ทุกเมนูรวมเทคนิคทักมา